ดูดึงครับออกไหมออกไหมแหมจะจ้วงซ้ายไม่ถึงครับ หัวไหล่หนาๆกล้ามเนื้อตันๆครับ แต่ว่ายังไม่ได้จังหวะยังไม่จังหนับครับ ยังเข้าไม่ถูกจังหวะครับ ซ้ายกับขวานี่คนหนึ่งถอยเขาเท่ากับ2 ก้าวนะครับ
มวยทหารนะครับน้ำเงินซ้ายหน้าได้ กำลังทำฟอร์มสดขึ้นมานะครับโอ้โหแต่ว่าโดนต่อยลำตัวครับ 3-4 หมัดซ้อนๆเมืองลาวนี่ทอนไปที่ลำตัวก่อนนะครับวางแข้งขวาไปหนึ่งดอก FC สปป.ลาวครับส่งใจเชียร์กันเยอะๆครับ ขยับมา ขวาลงล่างทีหนึ่ง ถีบซ้ายไว้ แหมเขาทำลำบากนะครับโดนถีบซ้ายยันไปอีก แต่วันนี้ออมสินมาแบบชัดเจนเลยครับ มาแบบไม่บุ่มบ่ามครับมานิ่งมาก ของจังหวัดนครปฐมครับโอ้โหแต่บนเวทีครับมาแล้วครับ ยกที่แล้วนี่มีวูบวาบครับทางด้านของเมืองลาวเอา ต้องพยายามจะกลับมาสู่เกมนะครับ ยกที่แล้วต้องถือว่าโชคดีครับกรรมการไม่นับนะครับโดนหมัดร่วงก็จริง ยกนี้ต้องเอาคืนเลยครับเมืองลาว
เมื่อสักครู่โดนเหมือนท่อนแขนเข้าไปบริเวณกกหูครับทำท่าจะวูบวาบวูบวาบเหมือนกันครับ เอาครับ นี่ครับ ทุกสัดส่วนของร่างกายต้องแข็งแกร่งครับ ครับงัดศอกเข้าไปครับทางด้านออมสิน อย่างที่เรียนไว้ ใช้ชีวิตประจำวันออมประหยัดเป็นเรื่องดีบนเวทีอย่าไปออมครับ ทำได้ต้องทำเลยครับ เขาไม่ต่อยเราเราก็ต่อยเขาครับเอาครับเขาไม่เตะเราเราก็ต้องเตะเขาครับ นี่เป็นเกมกีฬาหักแม่ ทำมาทำมาโดนสลัดเททิ้งครับ
เสียหลักลงไปนะครับเมืองลาวโอ้โหออมสินนี่มืออย่างปลาบึกเลยครับไล่แขนคัดแขนดันแขนสู้ครับวงนอกมีซ้าย โอ้ยเมืองลาวครับจ้วงเอาจ้วงเอาจ้วงเอาโอ้โหต่อยแบบเอาเป็นเอาตายเลย
เงื้อมาไกลเลยนะครับ แฟนมวยชาวโคราชนะครับและใกล้เคียงครับหมัดขวาคว้าเข้ามาครับหมัดโอเวอร์เฮดแม่ กาซ้ายอย่าตกนะครับนี่เอาละครับตกเมื่อไรโดนทันทีครับนี่ครับทุบด้วยขวาทีหนึ่ง มีหลายต่อหลายครั้งนะครับเบื้องลาว สร้างปรากฏการณ์มาแล้วนะครับพลิกล็อกระเนระนาดครับ วันนี้จะทำได้ไหม เงื้อมาเงื้อมาเงื้อมาทุบขวาไปทีหนึ่ง แต่ว่าออมสินแกก็บล็อกดีครับยัดซ้ายไว้ ออมสินอย่ารับเยอะนะ โต้ด้วยครับต้องโต้ด้วย
รับเยอะเดี๋ยวกระปุกแตกได้นะครับโดนหมัดครอสหมัดขว้าง ถ้าภาษาโคราชก็หมัดเฟี้ยงควายครับ ลากมาจากด้านหลังลอดไปใต้ท้องแขนครับ โยนเข้าไปทุบเข้าไป หัวไหล่ล้าไม่ล้าถ้าไม่ล้าก็ต่อยต่อครับเมืองลาว เป็นมวยที่บู๊อยู่แล้วครับครับแพ้ชนะไม่รู้เปิดเกมแรกครับ ครับ โดนไม่โดนโดนไม่โดนซ้ายแย่ ไม่เป็นเป้านิ่งเหมือนกันครับออมสิน สายตบวนไปเรื่อยทิ้งขวา ยกการสูงๆครับทางด้านของออมสิน ซ้ายไปหนึ่งดอกเอาครับของฝากจาก ออมสินมาจากเชียงใหม่เลยลากไปหนึ่งดอกจิ้มโดนขวาคืนต่างคนต่างแลกครับเอาครับล็อกไว้แน่นๆครับ ไม่รีบครับเล่นกับเวลาฆ่าเวลาไปก่อนคุณเป๊กกี้
ออมสินนี่เขาเรียกว่าเกาะแน่นนานเลยครับแข็งจริงๆครับวันนี้
ก็เป็นมวยชุดรากหญ้านะครับก็เป็นประเภท ไอแอดครับของ ภาคอีสานเขานะครับ
ครับ ก็ไปกันหมดแล้วครับเพราะว่าทางด้านของมือโปรเก่งพลังวิมุตติขอสุโขทัยนะครับต้องไปดูชั่งน้ำหนักนะครับมวยเด็ก เขาเรียกว่าปักหลักกันตั้งแต่ เช้าวันจันทร์เลยทีเดียว
บนเวทีเวลาที่เหลือครับ เมืองลาว พยายามจะลุยเต็มที่ครับ แต่ว่าออมสินนี่แม่ แกมีลูกสอดมีลูกล็อกมีลูกบิดครับ ซึ่งเล่นล็อกล่าเวลาให้ช้าลงครับ
ครับ
ตบออกข้าง
ก็คุมเกมไม่หมดแล้วครับตอนนี้เหลือแต่หมัดซัมบะกงเท่านั้นครับเมืองลาวกฤษณะบุญญาชลินเทพสุพรรณและปีชาสาวิกัน ไปทางด้านของนักชกฝ่ายน้ำเงินนะครับออมสินพอพัชรวาทเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับติดตามชมศิวกรเกียรติเจริญชัยกับกฤษณะดาวเด่นมวยไทยสดกว่านี้ไม่มีแล้วครับ